สวัสดีครับพบกับนัก19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกแล้วนะครับคลิปนี้มาเอาใจแฟนๆที่อยากได้กระบะปิกอัพไว้ใช้งานกันบ้างดีกว่านะฮะวันนี้เป็นแบรนด์หลักนะที่อยู่คู่คนไทยมาอย่างยาวนานอย่าง อีซูซุเลยฮะเป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวเป็น Space Cab เกียร์ธรรมดาสเปคยอดนิยมเน้นการใช้งานนะครับทนไม้ทนมือไม่จุกจิกไม่วุ่นวายอึดถึกทนแบบนี้จะเป็นรุ่นไหนไปไม่ได้ขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Isuzu D-Max 1.9 S Space Cab เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 Isuzu D-Max ครับแหมการันตีเรื่องความทนทานใช้งานง่ายเป็นแบรนด์หลักที่อยู่คู่คนไทยมายาวนานครับวันนี้เป็นสเปคยอดนิยมเลยเป็นกระบะแคปเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นใครเน้นใช้งานเน้นงานบรรทุกเน้นงานหนักคันนี้น่าสนใจครับ 2017 Isuzu D-Max 1.9 S Space Cab เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะโมเดลผลิตปี 2017 แท้เลยเป็น Minor Change กระจังหน้า Minor Change เป็นเครื่องตัวใหม่ด้วยนะฮะดีเซล 1.9 DDI Blue Power นะแล้วเป็นเกียร์ธรรมดาเพราะฉะนั้นเรื่องพละกำลังหายห่วงแน่นอนรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 70,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะฮะแต่ก็ตามสไตล์รถปิกอัพ รถที่ใช้งานบรรทุกเพราะฉะนั้นเรื่องริ้วรอยมีบ้างนะครับตอนเข้ามาก็มีรอยกระจัดกระจายนิดหน่อย ไม่เกิน5ชิ้นนะครับบางชิ้นรอยไม่เยอะก็ขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะบางชิ้นรอยเยอะเราก็ทำให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมาดูพร้อมกันเลยกระจังหน้าตัว S นะครับเป็นตัวประหยัดนะครับตัวประหยัดก็กระจังหน้าจะเป็นสีเทาเข้ม ด้านๆแบบนี้สวยเลยโลโก้ Isuzu สวยใหญ่เลยนะครับโดยรวมก็ถือว่าดูดีใช้ได้นะฮะโคมไฟหน้าฮะเป็น Multi Reflector นะฮะ ก็ยังสวยใสใช้ได้นะแต่ก็เป็นรถสไตล์แบบทำงานนะงานบรรทุกเพราะนั้นก็อาจจะมีขนแมวบ้างเบาๆนิดหน่อยแต่โดยรวมถือว่ายังดูดีนะฮะ ไฟหน้าสองฝั่งโคม multi-reflector นะฮะโคมไฟยังสวยใสใช้ได้ ส่วนไฟตัดหมอกไม่มีนะครับ เพราะว่าเขาเป็นตัวประหยัดเน้นการใช้งานนะครับ ฝากระโปรงจำได้ว่าขัดอย่างเดียวนะฮะ สีสันที่เห็นนี่คือเจ้าของเดิมให้เรามาแบบนี้เลย โดยรวมใช้ได้สะเก็ดหินมีไหมมีบ้าง ขนแมวมีบ้างเบาๆ แต่ดูแล้วด้วยความเป็นรถสีขาวมันก็ไม่ได้ชัดอะไรมาก เพราะฉะนั้นชิ้นนี้ก็เลยขออนุญาตขัดให้อย่างเดียวนะฮะ ขอไปยังบางใสใช้ได้นะฮะ กันชนก็ขัดให้อย่างเดียวนะฮะจำได้ว่าขัดให้ ริ้วรอยมันมีนิดเดียวก็เลยขัดให้อย่างเดียวนะฮะ ไม่เยอะไม่เยอะก็เลยที่เหลือขัดไปสะเก็ดหินมีนิดเดียวนิดหน่อยตามสไตล์รถปิกอัพ ต้องมีกันบ้างนะฮะ ช่วงล่างด้านหน้าก็ใช้ได้นะครับ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ภาพรวมแถบขวานะฮะ บางชิ้นก็ทำบางชิ้นก็ขัด วันนี้เราทำออกมาแล้วสีสันใช้ได้นะครับ สวยเนียนใสทั้งแถบนะครับ เป็นเนื้อเดียวกันเคาะไปก็ยังอยู่ในเกณฑ์จัดว่าค่อนข้างบางนะครับ มือจับรุ่นนี้จะเป็นพลาสติกนะฮะ สีดำด้าน เพราะว่าเป็นสเปคตัวเริ่มต้นนะฮะ มีฟิล์มมาให้จากเจ้าของเดิมกันสาดมีให้เรียบร้อย เสาอากาศหนวดกุ้งมาแบบคลาสสิก <laughs> คลาสสิกมากนะฮะ ก็ยังสวยใช้ได้ กระจกข้างสีเดียวกับตัวรถนะฮะ ส่วนไฟเลี้ยวเขาจะอยู่ตรงนี้นะครับ หลังคาไม่ได้ยุ่งอะไร ล้างน้ำเปล่าให้อย่างเดียว โดยรวมก็ยังใช้ได้ ขอไปยังบางอยู่นะฮะ ล้อจริงๆถ้าตามสเปคโรงงานนะ จะเป็นล้อกระทะนะฮะ ที่เห็นนี้คือเจ้าของเดิมให้เรามาขอบคุณมากนะฮะ เขาเอาแม็กของ D-Max ตัวเก่ามาใส่นะ โอเค มันก็สวยดูดีใช้ได้ ไม่มีถลอกไม่มีเบียดฟุตบาทอะไร เป็นลาย 6 ก้านใหญ่สีบรอนซ์เงินเท่ๆเลยนะครับ ส่วนยางเจ้าของเดิมให้มา โอ้ ก็จัดว่าใหม่นะฮะ Maxxis 700 Bravo All Terrain เบอร์ 245 70 R16 ปียังใหม่มากครับ เขาเพิ่งเปลี่ยนมาให้เราปีที่แล้วขอบคุณมากนะฮะ ดอกสวยเลย นี่ดอกสวยมากนะครับ ดอกลึกดอกเต็ม ดอกคมดอกนิ่มอีก 4 ปีได้แน่นอน ซุ้มล้อสวยงาม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ล้อหลังนะฮะ เจ้าของเดิมจากล้อกระทะเขาใส่ล้อแม็กมาให้เราขอบคุณมาก แม็กก็ยังดูดีใช้ได้นะครับ ส่วนยางเขาให้มาค่อนข้างใหม่มากเลยนะ Maxxis ปี 2023 นะ ดอกสวยดอกเต็มดอกลึก ใครได้ไปคุ้มแน่นอนนะฮะ ใช้กันยาวๆ ซุ้มล้อแชสซีสวยงาม ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมรถแคปก็ข้อดีเปิดง่ายขึ้นลงง่ายภาษีถูกปีละพัน เปิดมาแล้วอย่างแรกก่อนสติกเกอร์อยู่ครบเรียบเนียนสวยงามนะครับ สติกเกอร์ด้านในเรียบเนียนสวยงาม เปิดมาแล้วซอกในเห็นชัดเลยน็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยขยับตัวอักษรคมๆนะฮะ นะน็อตเดิมทุกตัวไม่มีถอดไม่มีขยับเลยนะฮะ หลังคาฮะเม็ดอาร์คสวยงาม อยู่คร บตลอดทั้งแนว ซอกในสวยแห้งเดิมใสนะครับแก้มขวาน็อต เดิมไม่มีขยับไม่มีถอดนะฮะ ด้านหลังเจ้าของเดิมแถมพื้นปูกระบะ มาให้นะฮะของ liner น่าจะของติดรถมาตั้งแต่ออกโชว์รูมมีริ้วมีรอยบ้างตามสไตล์รถปิกอัพรถใช้งานมันต้องมีกันบ้างแต่โดยภาพรวมก็ถือว่ายังใช้ต่อได้อีกหลายปีแน่นอนนะครับยังดูดีด้านหลังมีไฟเบรกนะมีฟิล์มให้เรียบร้อย ไฟท้ายนะฮะขวาโอเคเรียบร้อยฝากระโปรงฝาท้าย คิดว่าขัดนะครับฝาท้ายขัดให้เพราะว่าสติกเกอร์เขายังอยู่ดีนะฮะ ไฟท้ายซ้ายขวาโอเคสมบูรณ์ใช้ได้เรียบร้อยนะฮะอ้าวมุดกันนิดนึง ล้อไหลยังอยู่นะฮะ ช่วงล่างแชสซีแหนบเนิบสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะฮะ ฝาท้ายเปิดมาแล้วอึ๊บ ตะเข็บด้านหลังแห้งสนิทฮะรูกลมคมกริบ ตะเข็บซ้ายขวาหน้าตาเหมือนกันรูกลมคมกริบภาพรวมแถบซ้ายฮะบางชิ้นก็ขัดบางชิ้นก็ทำ วันนี้ออกมาแล้วเรียบร้อยเลยสวยใสเคาะไปจัดว่ายังบางมากๆเลยนะฮะ ตรงนี้มีขนแมวเบาๆนะฮะแบบไม่น่าเกลียดเลยเดี๋ยวขัดให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะฮะมือจับสีดำด้านนะฮะฟิล์มกันสาดเจ้าของเดิมให้มาเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถไฟเลี้ยวน่ารักน่ารักตรงนี้นะฮะ ล้อเดิมเป็นล้อกระทะเจ้าของเดิมให้แม็กมาขอบคุณมากเรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรยางแม็กซิสปี 2023 ทั้ง 4 เส้นโอ้โหคุ้มมากครับดอกสวยดอกเต็มดอกลึกมากนะครับใช้กันยาวๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมล้อหลังซ้ายก็ใช้ได้ฮะเรียบร้อยดีไม่มีถลอกอะไรรุนแรง ยางแม็กซิสบาโวปี 2023 นะฮะดอกโอ้โหสวยมากดอกลึกดอกเต็มใช้กันยาวๆซุ้มล้อแชสซีสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมประตูเปิดมาแล้วสติ๊กเกอร์เรียบร้อย ไม่มีงัดแงะนะฮะ ซอกใน หัวน็อตเดิมหมดแห้งสนิทไม่มีถอดไม่มีขยับตัวอักษรคมๆสติ๊กเกอร์เรียบเนียนสวยงาม หลังคาเม็ดอาร์คสวยงามอยู่ครบ ซอกในสวยแห้งเดิมใสนะฮะแก้ม น็อตก็เดิมๆนะฮะเดี๋ยวไปดูด้านหน้าภาษีต่อแล้วกรกฎาใช้กันได้ยาวๆเลยกระจกเดิมของ อีซูซุเดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันนะไปตัวนี้เป็นเครื่องตัวใหม่แล้วดีเซล 1.9 DDI Blue Power นะฮะ 150 แรงม้านะครับ เกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะฮะเป็นดีเซล อัตราสิ้นเปลืองก็ใช้ได้เลย 14 โลลิตร ก็ถือว่าประหยัดมาก ๆ เลยนะฮะไมล์แท้ 70,000 โลครับ มาโครงสร้างกันต่อเลย ซอกในฝั่งขวาน็อตเดิมไม่มีถอดนะฮะ แก้มขวาน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับผิวพรรณแห้งสนิท เบ้าโช้คแห้งสนิท รูกลมคมกริบ แบ็คหลังสวยเลยแห้งสนิทนะครับคานเดิมหมดนะฮะรูกลม รูคมนะฮะเบ้าโช้คมองไปสวยงามขาหน้าเดิมหมดทุกจุดเลยน็อตเดิมไม่มีขยับ ผิวพรรณแห้งสนิทสวยงามนะฮะน็อตเดิมไม่มีถอดเลยแผ่นเพลทรุ่นนี้จะอยู่ซ้าย สติ๊กเกอร์ยังอยู่ดีนะฮะผลิตและประกอบประเทศไทย ตัวถังครับ MP1 TFR ลงท้ายด้วย T 031670 นะฮะ แบตเตอรี่ถ้าเกิน 6 เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้นะฮะถ้าไม่เกิน 6 เดือนไปตามนี้นะฮะ แก้มซ้ายน็อตเดิมเหมือนกัน ไม่มีถอดนะฮะ เบ้าโช้คแห้งสนิททั้งซ้ายทั้งขวากันร้อนยังสวยซอกในน็อตเดิมทุกตัว ฝาหน้าก็เดิมฮะน็อตไม่เคยขยับเลยสุดยอดนะฮะค่อนข้างเดิมมาก ด้านใต้ผิวแห้งเดิมนะครับกันร้อนยังดูดี สติกเกอร์เนียนทุกแผ่น ไม่มีงัดแงะแกะเกาแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะฮะแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะ ฝากระโปรงน็อตเดิมทุกตัวฮะไม่มีถอดสุดยอด ฟังเสียงเครื่องกันฮะ เครื่องแน่นๆ ใสๆนะฮะ ไมล์แท้ 70,000 โล เดี๋ยวไปดูด้านในกัน สเปคเดิมจริงๆ จากโรงงานมันจะเป็นเบาะผ้านะฮะ อันนี้เราก็ไม่ต้องซักนะฮะ เสียเวลาเราหุ้มเลยครับ ผมหุ้มเปลี่ยนเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้นะ มันจะได้เข้ากับคอนโซลด้านใน เลือกใช้ดำแดงนะ มันจะได้ดูแบบว่าวัยรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นชุดนี้ของใหม่สวยสะอาดนะครับ แผงเป็นพลาสติกล้วน เพราะฉะนั้นไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับ ก็มายังไงก็ไปอย่างนั้นเลย มีริ้วรอยนิดหน่อยตามสไตล์รถใช้งานนะครับ ด้านหลังนะฮะตัวเบาะก็ผมก็หุ้มของเดิมก็อาจจะฟองน้ำยุบนิดหน่อย อันนี้ก็เราก็เสริมฟองน้ำหุ้มหนังเทียมสีดำด้ายแดงให้เรียบร้อย ส่วนพนักพิงนี่ของเดิมโรงงานนะไม่ได้ยุ่งอะไรเป็นผ้ายังดูดีใช้ได้นะครับ ด้านใต้มีช่องเก็บของให้นะฮะไว้เก็บแม่แรงอุปกรณ์นะฮะตัวพื้นด้านล่างจะเห็นว่าเดิมหมดนะฮะไม่มีน้ำท่วมนะฮะแผงแคปเป็นงานพลาสติกล้วนนะฮะไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะยังดูดีมีรอยบ้างเบาๆนิดหน่อย แต่โดยรวมยังสวยนะครับ ประตูหน้าซ้ายนะฮะก็เรียบร้อยใช้ได้เป็นงานพลาสติกล้วนๆนะฮะฟิล์มเจ้าของเดิมให้มาเป็นไฮคูลก็ยังสวยมากนะครับ ตัวเบาะเราหุ้มใหม่เลยเป็นหนังเทียมสีดำด้ายแดงนะครับสวยสะอาดเรียบร้อยแผงแคปฝั่งนี้โอเคเรียบร้อยไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรเบาะสีดำด้ายแดงด้านล่างมีช่องเก็บของเล็กๆน้อยๆให้นะฮะ นี่ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อนะกุญแจก็จะโล่งๆล้นๆแบบนี้ไม่ได้มีอะไรให้นะฮะมีกุญแจสำรองให้อีกดอกหนึ่งแค่นั้นจบเน้นใช้งานฮะ สตาร์ทมาแล้ว ไม่แท้แน่นอนฮะรถบ้านมือเดียวไม่ 73,000 โลนะครับถือว่าน้อยมากเปิดแอร์ก่อนนะฮะ แอร์เป็น manual นะฮะปรับความแรงได้4ระดับปรับอุณหภูมิแบบ manual ปรับทิศทางแบบ manual นะฮะแอร์ auto ไม่มีนะแต่เย็นเหมือนกัน คอนโซลหน้าฮะงานพลาสติกสีดำแข็งๆ โดยรวมก็ใช้ได้นะครับโดยรวมถือว่ายังดูดีเลยหน้าจอฮะตัวเริ่มต้นตัว S ก็จะไม่ได้มี option อะไรเยอะให้มาก็เป็นจอเดิมติดรถมาตามสเปคโรงงานเลยเล่น MP3 ได้ CD ได้ AUX ได้ USB ได้อ่ะก็ยังดีเครื่องเสียงเดิมติดรถมาจากโรงงาน นะฮะ
ทั้งหมดเป็น
ก็ยังใช้ได้นะฮะอันนี้เราก็ขายตามสเปคโรงงานไปเลยนะฮะ ด้านล่างนะฮะ ก็จะเป็นpower outlet หรือที่จุดบุหรี่มาให้นะครับแล้วก็เกียร์6 speed และถ้าเป็นเครื่อง 1.9 เราจะได้เกียร์6 speed เลยนะฮะนี่ก็เป็นเกียร์ยุคใหม่นะฮะการเปลี่ยนเกียร์ก็จะนุ่มนวลแล้วก็ประหยัดยิ่งขึ้นนะฮะเกียร์1 2 3 4 5 6 และถอยนะฮะเบรกมือก็ตามสไตล์รถกระบะนะฮะคอนโซลตรงกลางยังดูดีใช้ได้ร่องวางแก้วน้ำยังสวยนะครับที่เท้าแขนเป็นพลาสติกสีเทาเข้มนะฮะ ก็โดยรวมก็ใช้ได้นะฮะด้านในโล่งๆนะครับไม่มีรูอะไรให้พวงมาลัยมาแบบโล่งๆไม่มีปุ่มอะไรให้ทั้งนั้นเพราะว่าเป็นตัวเริ่มต้นมีถุงลมมาให้2ลูกจบนะฮะที่เหลือก็ตามสเปคโรงงานนะสีดำก็ยังดูดี ปรับพวงมาลัยได้2ทิศทางนะฮะลงขึ้นแค่นั้นกระจกไฟฟ้าซ้ายขวาออโต้ที่คนขับ1บาน central lock มีให้ส่วนกระจกข้างด้วยความเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะต้องบอกว่าไม่มีระบบไฟฟ้าปรับด้วยมืออย่างเดียวเลย นะฮะพับเพิ่มอะไรก็ด้วยมือมีร่องวางแก้วน้ำมาให้ซ้ายขวาอันนี้ดีผมชอบนะ โอ้เจ้าของเดิมแถมกล้องมาให้เราแล้วขอบคุณมากเลย มีกล้องหน้ากล้องหลังก็มีนะฮะนี่มีกล้องหลังในตัวเลยเพราะฉะนั้นไปตามนี้ได้เลยนะฮะ เพดานฮะ แน่นอนผู้ชายขับอยู่แล้วรถสไตล์นี้ เรื่องพลาสติกอะไรเขาไม่แกะเลยนะฮะ ฝั่งซ้าย ก็เรียบๆไม่มีกระจกอะไรให้พลาสติกยังไม่แกะมีเจิมเบาๆตามสไตล์รถบ้านเพดานก็มีไฟให้ดวงหนึ่งตรงกลางนะฮะที่เหลือก็เป็นสักหลาดสีเทาก็ยังใช้ได้นะฮะยังดูดี เจ้าของเดิมทำอะไรป้าย อะไรนี่ ตอนปี56เหรอโอ้ยนานแล้วนานแล้วก็ช่างมันอาจจะดูไม่ได้56อะไร66ดิ 66ดิอันนี้น่าจะลงดิไม่ใช่56ตัวรถออกก็เกินแล้ว นะ ไม่หมายคันไป 81,000อ๋อแสดงว่าเขาเข้ามาตอน 71,000นะฮะ เขาเข้ามาตอน 71,000ใช่ตอนนี้ 73,000ขยับไปหน่อยนึง ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก่อนออกรถเข้าอีซูซุกระเวิร์กให้ละกันนะเก๊ะแบบ2ชั้นนะ ด้านบนนะฮะก็จะ มี power outlet มาให้นะครับ แล้วก็ด้านล่างเก๊ะทั่วไปนะฮะโอ้มีแฟ้มให้ด้วยนะฮะเยี่ยมเลย เป็นรถบ้านมือแรกมือเดียวนะฮะ โอ้โหไม่น่าเชื่อฮะรถกระบะแคป คันเล็กๆคู่มือมันจะต้องอลังการอะไรขนาดนั้นก็ต้องบอกว่าเขาใช้คู่มือร่วมกันนะฮะระหว่างตัวท็อปใหม่ท็อปอะไรเขาใช้คู่มือเดียวกันเพราะฉะนั้น มันก็จะ เนื้อหามันก็เลยเท่ากันนะฮะไม่ว่าจะออปชั่นเยอะออปชั่นน้อยมันเนื้อหามันเหมือนกันมันก็มาหนาปึกเลยนะฮะหน้าจอก็เหมือนกันนะฮะนี่เขาใช้คู่มือร่วมกันเลยทั้งตัวท็อปใหม่ท็อปอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นอันนี้มันเล่นไม่ยากก็คงไม่ต้องใช้อะไรนะครับ สมุด คู่มือเข้าศูนย์โอ้ยังมีด้วยนะฮะ นี่นะฮะ ปี 2017 ครับพฤษภาคมนะฮะ เป็นชื่อท่านสุภาพสตรีนะแต่จริงๆน่าจะผู้ชายขับเนาะสงวนนามมาก่อน ปั๊บ ออกรถฮะพฤษภาคมปี 60 ฮะหรือ 2017 นั่นเองนะฮะ ของอีซูซุสอแสงมงคลอยุธยานะฮะ เดี๋ยวดูก่อน ปั๊บ ก็เท่าที่ดู เขาอาจจะเข้าศูนย์นอกนะฮะหลังๆมานะฮะ ส่วนของศูนย์นี่ก็เราโทรเช็คศูนย์ให้แล้วนะฮะไม่แท้แน่นอนแต่ว่าเดี๋ยวนี้ออนไลน์เข้าคอมในนี้อาจจะลงไม่ครบนะฮะ สำเนารถกันต่อมือแรกมือเดียวฮะ โมเดลผลิตครับปี 2017 นะฮะ ปี 2017 ตอนแรกนี่ป้ายอยุธยานะฮะตอนนี้ย้ายมากรุงเทพเรียบร้อยแล้วสีขาวเดิมโรงงานนะฮะเลขตัวถัง MP1 TFR ลงท้ายด้วย 031370 เครื่องยนต์ RZ4ERJ3067 ดีเซล 4 สูบ 1,900 ซีซี 150 แรงมาไปลองขับกันเลย เดี๋ยวถอยกันไปก่อนนะฮะคันนี้เจ้าของเดิมครับแถมกล้องถอยหลังมาให้เราในตัวนะฮะ นี่เรียบร้อยนะครับ อาจจะเล็กไปนิดนึงนะฮะแต่ก็โอเคอยู่พอใช้ได้นะฮะพวงมาลัยนะฮะแน่นๆ firm ๆก็ไม่ได้หนักแล้วก็ไม่ได้เบาจนเกินไปพอดีพอดีฮะรถสำหรับงานบรรทุกงานวิ่งทางไกลพวงมาลัยควรจะแน่นๆหน่อยนะครับ อ่ะ 1.9 Blue Power 150 แรงออกตัวไปพุ่งใช้ได้ นะฮะก็ไม่อืดนะครับ โอเคช่วงล่างก็ยังแน่นนะ เท่าที่ดูก็ยังแน่นใช้ได้นะฮะ วงเลี้ยวบานหน่อยนะแต่ก็ยังพอกลับรถในพื้นที่จะถอยกันชนกันไหมเนี่ย <laughs> ถอยก่อนดีกว่านะฮะรถยาวๆวงเลี้ยวอาจจะไม่ได้แคบมากนะฮะ แต่เพื่อความชัวร์โยกดีกว่านะฮะโยกดีกว่า ปั๊บ อ่ะบานหน่อย บานอยู่นะก็ตามสไตล์กระบะนะฮะวงเลี้ยวมันไม่ได้แคบอยู่แล้ว นะต้องมีโยก ต้องมีโยกนะครับต้องมีโยก แต่ได้เรื่องงานบรรทุกนะฮะได้เรื่องความทนทานวิ่งทางไกลโอเค นะครับรถใช้งานหนักคุ้มค่าน่าใช้จริงๆ เดี๋ยวเราไปดูราคากันเลยไป Isuzu D-Max ครับชื่อนี้การันตีเรื่องความอึดถึกทนแน่นอนเป็นสเปคยอดนิยมเน้นการใช้งานที่หนักหน่วงนะครับใครชอบกระบะสายอึดถึกทนทนไม้ทนมือและค่าดูแลค่าซ่อมบำรุงค่าอะไรถูกนะแล้วเป็นแบรนด์หลักอย่าง Isuzu เจ้าตัวนี้น่าสนใจจริงๆครับกับ 2017 Isuzu D-Max 1.9 S Space Cab เกียร์ธรรมดาไม่ 70,000 ได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะโมเดลผลิตปี 2017 แท้เลยเป็นกระจังหน้า minor change เรียบร้อยเป็นเครื่องตัวใหม่แล้ว 1.9 DDI Blue Power นะฮะ วันนี้ครับปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 339,000 บาทพิเศษกันไปเลยฮะสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดเลยเหลือเพียง 319,000 บาทโอ้โหเขาบอกเลยใครงบน้อยน่าสนใจมากๆนะฮะเครดิตดีฟรีดาวออกรถ0 บาทได้ด้วยนะฮะผ่อนเริ่มต้นนะฮะถ้าฟรีดาว72 งวดเนี่ยจะตกประมาณ 6,000 นิดๆนะฮะหรือประมาณวันละ200ก็ได้นะฮะวันละ200 บาทเท่านั้นเองอันนี้คือฟรีดาวนะฮะใครจะดาวเยอะกว่านี้ผ่อนถูกกว่านี้แน่นอนลองทักฝ่ายขายกันมาเลยมี warranty ให้ด้วยนะฮะรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงเลยและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Isuzu เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีแถมกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย D-Max Space Cab เกียร์ธรรมดาฮะสเปคยอดนิยม เน้นใช้งานนะฮะ รีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google Map พิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถด้วยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.